สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง ทำไมเวลาอายจึงหน้าแดงนะครับ ผมขอดัดเสียงหน่อยนะ หากเราทำความผิดและถูกจับได้พร้อมกับมีสายตาหลายคู่เพ่งเล็ง เราก็คงจะรู้สึกไม่ดีอีกทั้งหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง อารมณ์และความรู้สึกหลายๆอย่างอาจทำให้เราหน้าแดงได้ เช่นความรู้สึกลำบากใจ รู้สึกอับอาย หรือรู้สึกไม่ดีเป็นต้น อารมณ์ต่างๆเหล่านี้อาจทำให้หน้าเราแดงได้อย่างไร เดิมทีที่พวกเราหน้าแดงได้ก็เพราะมีควบคุมจากสมอง หรือถูกกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมภายนอกผ่านทางดวงตา หู อวัยวะต่างๆ ที่ใช้ในการรับสิ่งเร้าและส่งข้อมูลต่อไปยังสมอง แล้วสมองก็จะส่งคำสั่งไปยังต่อมหมวกไตให้ขับฮอร์โมนชนิดหนึ่งออกมา ถ้าฮอร์โมนที่ต่อมหมวกไตขับออกมามีปริมาณน้อย จะทำให้หลอดเลือดขยายตัวเฉพาะเส้นเลือด แดง เส้นเลือดฝอยบนใบหน้า ดังนั้นเมื่อเรารู้สึกอายใบหน้าของเราจึงร้อนซู่และมีสีแดงฝาด แต่ถ้าขับฮอร์โมนออกมาในปริมาณที่มากเกินไป และทำให้หลอดเลือดหดตัว แทนที่หน้าจะแดง อาจทำให้หน้าเขียวหรือหน้าช้ำเลย เอ้ย หน้าเขียวหรือหน้าซีดเลยก็ได้ จบแล้วครับ ก็ อาจจะมีติดๆขัดๆผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แม่ง อ่านไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ ก็ ไปแล้วครับ เป็นความรู้ง่ายๆแค่นี้ครับในเวลาอันสั้นๆ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ